วันนี้นะเราเป็นหมวดของการมาซ้ำของที่ติดใจ ร้านนี้เป็นร้านที่ผมชอบที่สุด
อืม
อร่อยที่สุด แล้วก็อยากจะกลับมาที่สุด อืมอร่อยมากๆ
แค่ยังไม่กินก็รู้แล้วอร่อยที่ไหน
ยังไงเราก็กลับมาร้านโคโคบุนโจจุดเริ่มต้นของกินก่อนเกมเรา
มาแล้วที่ที่คุณเคย
ตึกขาว
ตึกขาวในตอกเล็ก
ที่ อันนี้เป็น request ผมเลยว่าผมขอมาซ้ำ
ๆนะก็โอ้โหถึงแล้วทันที E จุด period
E period เนาะ
นะครับตามคอนเซปต์
ใช่
พามาซ้ำอีกครั้ง
ใช่
ร้านอร่อยที่พลาดไม่ได้ นะครับก็เดี๋ยวติดตามชมกันว่าคอร์สวันนี้จะเป็นยังไงเหมือนคราวที่แล้วไหม
อืม
หรือแตกต่างเพราะเรามากันคนละฤดูกาลนะ
คนละฤดูกาล
โอเคเดี๋ยวเรารู้กันว่า
ผมก็อยากจะพิสูจน์เหมือนกันว่ามันจะเหมือนหรือไม่เหมือนยังไง
ใช่ เป็นยังไงงั้นเชิญเลยหนาวโอเค
โอเค ได้หนาว หนาวจริง
เชิญครับ ท่าน
อ้าวขอบคุณครับ
โอเคขออนุญาต
ผมว่าร้านนี้เป็นร้านที่ผมชอบที่สุด
อืม
อร่อยที่สุด
อืม
เป็นร้านอาหารสไตล์โอมากาเสะได้ไหม
ไม่เรียกว่าไคเซกิดีกว่าไคเซกิก็เป็นคอร์สของ
ไม่ใช่ ไม่รู้
ญี่ปุ่นซึ่งเป็นคอร์สชั้นสูงมีการเรียบเรียงเรื่องราวและการปรุงครบทุกแบบแต่วันนี้ที่
อืม
E-Period เนี่ยมันพิเศษไงก็คือเชฟมีประสบการณ์ทั้งฝรั่งเศสและอาหารญี่ปุ่น
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย execution มันอาจจะไม่ได้ญี่ปุ่นจ๋า
แต่มันจะมีความสวยหรู
ใช่
สไตล์ฝรั่งเศส
ใช่
แล้วก็ portion จะไม่ใหญ่มากกินแล้วแบบติดใจอยากกินอีกประมาณนั้น
ใช่ ถูกต้องแล้วก็บอกด้วยนะว่า E-Period คือร้านไคเซกิอันดับหนึ่งของเซนไดไอ้นี่คือมงกุฎทองคำอีกแล้วนะครับ
และที่สำคัญ
อืม
ที่กินรอบนี้มันจะไม่เหมือนที่กินรอบที่แล้วเลยแต่ละฤดูกาล
อ๋อใช่ฤดูการเปลี่ยน
อาหารไม่เหมือนกัน รายการแรกเลยนี่เขามีเมนูให้วันนี้เป็น South Surf Clam and Scallop
คือนาโนฮานะผักป่าคุณต้องโดนก็คือ
ทีหนึ่ง
เรากินเนี่ยเป็นหอยปีกนกกับหอยเชลล์เนี่ยสไตล์ของไคเซกิหรือ French เขามักจะเอาพวก vinegar หรือ dressing จะแปลงเป็นรูปเจลลี่นะเป็น
อืม
dressing โอเค กิ้ง สดชื่นมาก
อืม มันใช่มากๆมาอีกแล้ว โหอร่อยมาก
ดอกไม้นานาพันธุ์นะครับเราต้องกิน
อันนี้เมื่อกี้คุณกินไปแล้วยังไม่ได้คีบไปดูนะ นี่คือ
อืมอืม ปีกนก หอยบึกนก
หอยปีกนก อร่อยมากๆเมนูที่สอง
ที่สองแล้ว
สวยสดงดงามอธิบายนิดนึง
ใช่เต้าหู้งาเอาไปย่างซอสเป็นมิโซะหรือเต้าเจี้ยวซึ่งแม่ง บอกจริงนะแค่ยังไม่กินก็รู้แล้วอร่อยที่ไหน
งั้นเราก็ต้องพิสูจน์
ก่อนนะ อืม
อร่อย
หอม มัน
อืมนี่เราทำ
คือ ดีงามมากครับเป็นไงท่าน
อร่อยที่เนี่ยแต่ต้องแบ่งนิดหน่อยคำมันใหญ่ อร่อยมาก
การทำเมนูบางอย่างเนี่ยมันไม่ต้องดูแบบซับซ้อน อันนี้มันเรียบง่ายนะครับ
นี่ ingredient ธรรมดามากเลยนะ
ฮะแต่มันสามารถทำออกมาอยู่ใน องค์ประกอบของอาหารไคเซกิได้ อืม
อร่อยมาก อร่อยมาก
ไม่ธรรมดา มันมาแล้ว
อันนี้ก็เป็นความตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่ง
ใช่นะครับ อันนี้เป็นฮัตซุน ซึ่งฮัตซุนในแต่ละที่เนี่ยต้องบอกว่าจะแข่งกันเด็กมาแล้วแต่นะครับ อันนี้เขาก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว decorate
อ่า decorate
คนอื่นเขาไม่เข้าใจ
ครับผม
อ่า การตกแต่งครับ
แข่งกันตกแต่งจานมาเรามาเปิดดูกัน
การตกแต่ง อ่า อ่าเปิดเปิดขุมทรัพย์เจ็ดอย่าง
ในนี้เนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเริ่มด้วยอะไรครับ
แปด เจ็ดหกอันแรกเลยก็คือว่าปลาเข็มเจลลี่
ใช่ปลาเข็มเจลลี่ ชื่อญี่ปุ่นเขาเรียกซาโยริถ้าไป สมุยอ่ะเขาจะเรียกปลานี้ว่าจุ้งคุยนะปลาจุ้งคุย
อืม อ่า
มันนี่คือภาษาอะไรภาษา
จุ้งคุยภาษาสมุยเลย
อ๋อเหรอ
ใช่เขากินกับใบละเล
อืม อื
อ่ายำแต่กินเป็นซาชิมินะ
ม อืม
จานถัดมา
ถัดมานี้ตื่นเต้น
อืม
ทำไมเขาถึงได้เรียกว่าปลาหมึกหิ่งห้อย
เขาเรียกว่าโฮตารุอิกะเนี่ยโฮตารุก็คือหิ่งห้อยพูดง่ายๆว่ากลางคืนมันจะเรืองแสงนะครับ อันนี้เราเอามาเป็นดอง
อ่า
อ่าถัดไป
แต่ว่าคัสตาร์ด
อืม
เอ็กอ่าก็คือไข่ตุ๋นนะวะ ไข่ตุ๋นใส่กุ้ง
ไข่ตุ๋น อ่า อ่าไข่ตุ๋นใส่กุ้ง
ในไข่ตุ๋นแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันไม่ใช่ไข่ตุ๋นแบบไข่ตุ๋นนั้นมันจะมีเหมือนกับเป็นซอส
ดาชิ ดาชิก็คือเหมือนซุปยอดซุปถัดไปครับ
โอเค โอ้ยร้อนเอ่อชีส condense อันนี้เป็นชีสที่เขาบอกว่าใช้กับ
ถัดไปชีส condense กับ ซากุระ
cherry blossom ก็คือเป็นดอกซากุระอ่า
อย่าคือซากุระใช่ พวกนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ผลิเนาะโอเคถัดไปทาราโนเมะ
ทาราโนเมะอ่า
นี่ทาราโนเมะเวลาเราพูดถึงฤดูใบไม้ผลินะครับ เราจะได้กินเนี่ยเขาเรียกว่าซันไซหรือผักป่า ซึ่งทาราโนเมะเนี่ยคือ King of Sansai
งั้นเลยเหรอ
yes
นี่คือเจ้าพ่อ
นี่คือ King ใช่
ป๋าคิงผมให้เป็นป๋ากัน
อ่าทาราโนเมะเนี่ยก็อ่า นิยมเอามาทำเทมปุระจะบอกว่ามันจะมีความขม
อืม
เปลือกเล็กๆ แต่มันเป็น bittersweet ไม่นะไม่สงสัยเหรอว่า
โอเค
queen คืออะไร
ถ้าอยากพูดก็บอกมาดิ
ไม่มันมันมันเป็นผักอีกชนิดหนึ่ง
อ่ะ โอเค คือ
ซึ่งไม่อยู่นี้เขาเรียกว่าโคจิอาบุระมากินกับบิ๊กซังแล้ว และกินก่อนเกมก็จะให้เก็บความรู้ไปเสมอโอเค
อ่า เนี่ย
ต่อไป
เป็นปลาเทราต์
ปลาเทรา
ตอนแรกดูแวบๆนึกว่าแซลมอน แต่ไม่ใช่เป็นเทราต์นะปลาเทราต์ส่วนอันสุดท้าย
อืม แล้วก็สุดท้ายจบด้วยโซลามาเมะ
ถั่วถั่วเล็กๆเนี่ย
ก็เรียกถั่วปักอ้า อ่านั่นแหละครับทั้งหมด
โอเคเพราะฉะนั้นไล่ตามคิวเลยนะ
อ่า
อืม
ไอ้นี่ก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่ดีก็เออดีเลย
อร่อย
อืม อร่อยมาก
อร่อยอ่ะ
อืม
ปลาเค็มอร่อยอ่ะหลับตากินไอ้นี่นะผมไม่รู้นะว่าเป็นปลาหมึก
อืม
มันรสชาติอะไรก็ไม่รู้อร่อย
อืม
หอมจริง
ก็หลังจากฮัตซุนปุ๊บเนี่ย มันจะเรียกว่าโอซุยโมโนะหรือโอวันอ่าก็คือดาชินะครับ แล้วก็เต้าหู้ไข่อ่าหอยฮามากุริหอยตลับ
ๆหอยตลับ
เสิร์ฟกับ onion และก็ citrus เหมือนเดิมเพื่อความสดชื่น
ใช่
โอเค
เคาะเคาะเคาะ
เราขออนุญาต
มันสวยงาม
นี่ โอ้หอมมาก
ยกโซเลยใช่ไหม
ผมขออนุญาตยกสุด
อืม
โหยอดคือคือซุปเนี่ยดาชิเนี่ยเป็นตัววัดเกรดของร้าน
อร่อย อร่อย
อืม
อร่อยมาก
จานต่อไปครับ
ไปแนวซาชิมิ
ซาชิมิละอันนี้ก็คือมีปลาสองชนิดนะครับอันนี้เป็นฮิราเมะหรือปลาตาเดียว
อืม
นี่ไอชิ้นคือ
Yellowtail
ปลาบุริ
คาบุริ
นะ คุณเคยได้ยินคำว่าปลาลิ้นหมาด้วยไหมมันเป็นปลาแบน
ตามันคือปลาตาเดียวจริงๆก็คือแบบแบนแล้วก็ตัดทั้งหมดอ่ะ
อ่า ใช่แต่ว่าชื่อภาษาญี่ปุ่นมันไม่เหมือนกัน
อ่า
แล้วมันหันคนละข้างเว้ยฮิดาริฮิราเมะมิกิคาเระก็คือปลาตาเดียวหันซ้าย
แปลว่า กับปลาเดียวหันขวา
ปลาลิ้นหมาหันขวาฮิราเมะแพงกว่าคาเรเนี่ยเยอะมาก อ่าซึ่งคาเรเนี่ยส่วนใหญ่เขาเอาไปทอดส่วนฮิราเมะเนี่ยเนี่ยคือถือว่าเป็นปลาตาเดียวชั้นสูง
ต้องต้องกินแบบ ว้าว คืออร่อยจนไม่ต้องใครพูดอะไร
อืม
White asparagus ดูสีก่อนใช่ว่ามันจะดูอร่อยอย่างเดียวมันดูสวยสดงดงามด้วยเพราะฉะนั้น เราจะกินให้ดู
อืม
ดอกไม้นี่กินได้หมด
ใช่ เป็นไง
โอ้อร่อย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 มากมากด้วย
คือกินยังไงก็อร่อยยังไงก็อร่อยมันอูมามิครับ
เซตเมนูมันจะต้องมีไฮไลท์ของมันแล้วก็ความที่ว่า
อืม
e-period อยู่ในเซนได
แน่นอน
มันก็ต้องมี part ที่มันเป็นเซนไดกิว
แน่นอน
basic มากนะฮะเนื้ออยู่ สามสี่ ชิ้นเล็กๆเนี่ย
อืม คนที่เคยดูซีซั่นหนึ่งเราไปแล้ว
อืม
เราบอกอยู่แล้วว่าเซนไดกิวคือ เอ ห้า เท่านั้นโอเคเราเสิร์ฟมา roast beef กินกับถั่วลันเตาก็
ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นการทำ
โอ้โห
เซนไดกิวที่แตกที่อันนี้เป็นการ roast ก็เป็นการอบ แต่ว่าคืนนี้เราจะกลับไปอันนี้ออกตรงนี้เลยเราจะไปที่เป็น
ครับ อือหือ
ย่างจะอีกแบบหนึ่ง
นุ่มมาก
เขาอื้อหือกันหมดเลยอ่ะ
อืมโอเค
อืม อูมามิไง
โชว์หวานแบบ
วิชาอูมามิไง
อืมมันจะไม่อื้อหือได้ไงอ่ะ
อื้อหือ มันอูมามิมากครับ
อร่อยมากๆ
ความฉลาดในการทำอาหารของเจฟ ดูเรียบง่ายดู simple ไม่ต้องมีซอสมากมาย
อืม
บางคนใช้เนยเยอะ บางคนใช้ oil เยอะ ซึ่งอันเนี้ยมัน plain plain ไม่มีอะไรเลย
นี่ ไม่มีอะไรเลยนะนี่คือ ingredient ล้วนๆนะคำนี้คือคำว่าอูมามิของจริง
ใช่ อืม
อร่อยจริงๆ
เนี่ย อันนี้เป็น
อ่าอันนี้คืออะไร
ข้าวอบอานาโกะใส่กับมันกันจิโตการาจิ ก็คือพริกหยวกจากเกียวโต
ใช่ อ่าฮะ
และโรยด้วย flake ของคาโซบุจินะครับ
เอาเอ
ก็คือปลาโอแห้งคลุกกับข้าวเดี๋ยวเราได้กินกันเป็น
อืม
main ตบท้าย
ก็มาถึงกับเราแล้ว
มา
อ่ะ เหมือนเดิมอ่ะกิ้งกิ้ง
อย่างที่รู้กันวันนี้เราก็กินข้าวอบ อานาโกะนะครับปลาไหลทะเล ซึ่งอร่อยมาก
อร่อยจริงๆ
ก็เดี๋ยวเข้าของหวานแล้วก็เป็นอันจบคอร์สสตรอเบอรี่
คาเฟ่
พาเฟ่ครับ
อะไรนะ คุณเคยบอกเลยนะคาวต้องหวานอะไรของคุณนะ
ไม่กินข้าวไม่กินหวาน
กินคาวไม่กินหวาน
สันดานไพร่
อ๋อวันนี้เราไม่ใช่ไพ่นะเราผู้ดี
เออ เออเออใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีก็บัวหน้าสตรอเบอรี่นะคุณ
ไม่ใช่สายหวานเท่าไหร่นะคุณเนี่ย แต่ว่าก็
อืม
อย่างเงี้ยมันหอม
เออมันต้องแบบทุกอย่างอยู่ในคำเดียวกัน
เออ อืม เอาเป็นว่า E period นะครับไคเซกิอันดับหนึ่งของเซนไดก็คือ
เราก็ไม่แปลกใจ
เชฟเก่งมาก เพราะฉะนั้นเราก็มาซ้ำ
ใช่
เนี่ยเพื่อยืนยันความอร่อย แต่เรามาคนละฤดูกาลนะครับ อาหารเปลี่ยนไปหมด
เมนูไม่เหมือนเลย
ไม่เหมือนเลย คือมื้อหนึ่งเนี่ยเรากินเฉลี่ยประมาณสักสามชั่วโมงนะครับ
ชั่วโมง
ก็มาลองดูกันอ่ะแล้วใครมาแล้วคิดเห็นยังไง มาติชมคอมเมนต์กัน
คอมเมนต์ได้ จนกว่าเราจะพบกันที่ร้านถัดไป ยังไงเราก็กลับมาร้านโคโคบุนโจแล้วก็อยู่ร้านชื่อได
โคโช
จุดเริ่มต้นของกินก่อนเกมเรา
เหตุเกิดณที่เดิม จุดเดิม
ใช่
ตำแหน่งเดิมโต๊ะเดิม
ถูกแต่ว่าก็มีคนที่เขา ตามมา
<laughs> เอาโห วันนี้ก็เลย
พอเรารู้เราก็เลยขอตามมาต้อนรับจริง ขอแนะนำเป็นทางการอีกทีหนึ่งคุณเหมียวนะครับ
โอเคครับด้านซ้ายผมนะครับ สวัสดีครับ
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 มาลุงเหมียวนะฮะ
ผมผมเห็นพวกคุณกินกันแล้วเทปแรกผมก็โอ้โหน่าไปจังเลยเมืองนี้ก็ดีบอกว่าเฮ้ยบิ๊กสั่งจัดทริปมาหน่อยที่น้องไปไปสิแล้ววันนี้
อ่า เอ อ
อยากจะ enjoy
ผมชวนน้องๆที่ก็ทำร้านอาหารมาด้วย
อ่า
อ่านี่ไง
อาจจะให้มาด้วยกันเลยให้มาลองกันหน่อย
อ่าก็ฝาก
โอเคงั้นก็ต้องถือโอกาสแนะนำ
มาฝากแนะนำหน่อยแนะนำ
นะครับ ก็คือด้านซ้ายของทางลุงเหมียวเนี่ยก็คือคุณปุ๋มนะครับศรีภรรยานะครับ ถัดไปก็คือน้องพินนะครับ แห่งคาเฟ่ Coffee หนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะ ถัดไปนะฮะก็คือน้องพิมพ์นะฮะและโจ จากร้านร้านเรื่องราวนะฮะลอลิงสามตัวลอลอลอนะฮะเป็นร้านอาหารอีสานดังที่สุดอร่อยที่สุดในจตุโชตินะฮะถัดมาที่ยืนอยู่ตรงนั้น นะครับ ป้อนะฮะแห่งก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าคุณสายลวดสมุทรปราการด้วยทีมของลุงเหมียวนะฮะและน้องๆท่านประธานรอบนี้ก็เลยต้องมาต้อนรับด้วยตัวเองนะฮะถือโอกาสเลยก็คือแบบ
หวังว่าผมจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวัง
นี่
ส่วนผมจะหนีไปโต๊ะนู้นนะ
ได้งั้นก็
แล้วเดี๋ยวจะ ค่อยๆแวะเข้ามา เดี๋ยวก่อนไปก็ขอ
เดี๋ยว พักเราโอเค
อ่ากลับไปกัน
ไป โอ้โหเนี่ย
ร้อน มามาโอ้โห กินได้
อืมอืมอืม
ดีมากค่ะ อืมหืม
อืม
สุดบรรยายครับ ตั้งแต่กินเนื้อมาน่าจะเป็นที่สุดแล้ว
มันจะได้ไม่ร้อนพอดี อืมสุดแล้วอร่อยใช่ปะ หยาบได้ไหมคะพี่ อร่อย อืมใช่ค่ะ
กระเป๋าที่เราไม่ได้ไม่ได้ใส่อะมันอยู่กระเป๋าหนูใช่ปะกระเป๋าดิกกี้
เยี่ยมครับ ดูในคลิปแล้ว
หนูก็ม้วนม้วนม้วนตอนนี้หนูกลับหนูจะม้วน
อร่อยแล้ว ต้องมาลองด้วยตัวเองนะครับ
กระเป๋าเสื้อผ้ามันหมดแล้วแต่หนู
เยี่ยม
ชื่อเป็นญี่ปุ่นแต่ไม่ใช่อาหารญี่ปุ่น
อืม
วันนี้เราจะพามากินอาหารจีน
อยู่ที่ร้านอาหารอันดับหนึ่งของเมืองเซนไดเลย
เขาบอกว่าเป็น herbal
ซุป
ซุปไม่ใส่
เครื่องปรุงอะไรเลยใช่
เครื่องปรุงอะไรเลย
อือหือไม่ธรรมดาอีกแล้ว
บ้านเราก็เรียกหมูแดงอะเนาะแต่จริงๆมันคือ roast pork
อือหือ